สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูปอนอีกแล้วนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูปอนนะคะ จะพาเด็กๆเรียนรู้หนังสือเรียนพัฒนาภาษาไทยนั่นเองค่ะ เด็กๆคะเตรียมหนังสือเรียนของตัวเองไว้เลยสำหรับวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เหมือนของคุณครูด้านบนหรือยังเอ่ยค่ะ หน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะครูปอนจะให้เด็กๆนะคะ อ่านคำและเขียนคำตามรอยปะ แล้วเขียนคำในช่องว่างที่สัมพันธ์กับรูปภาพด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วครูปอนจะพาเด็กๆหัดอ่านก่อนเลย นิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วชี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า เด็กๆชี้คำตามคุณครูเลย แล้วก็หัดอ่านด้วยนะคะ
เราไปดูคำที่หนึ่งค่ะ จอ แอ แจ ต่อมา คำที่สองนะคะ กอ แอ แก พอ แอ แพ ฟอ แอ แฟ มอ แอ แม แม่ไม้เอก แม่ เก่งมากค่ะ ต่อมาเรามาดูรอยปะข้างล่างนะคะเด็กๆ เรามาดูเส้นปะข้างล่าง จอ แอ แจ เด็กๆหยิบดินสอ เขียนตามรอยเส้นปะ จอ แอ แจ เลยนะคะ อ่า เขียนตามคุณครูเลย เก่งมากเลยค่ะ และต่อมานะคะเด็กๆ กอ แอ แก หยิบดินสอเขียนตามเส้นปะได้เลยค่ะ เก่งมากเลย เขียนสวยๆ ไม่ออกนอกเส้นนะคะ อ่า และคำต่อมาค่ะเด็กๆ พอ แอ แพ หยิบดินสอเขียนตามเส้นรอยปะได้เลยค่ะ ไม่ออกนอกเส้นเขียนสวยๆนะคะ เก่งมากเลยค่ะ และเสร็จแล้วคำต่อมา ฟอ แอ แฟ หยิบดินสอเขียนตามรอยปะได้เลยค่ะ เด็กๆเขียนสวยๆนะคะ เขียนเหมือนของคุณครูปอนเลย เก่งมากเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะเด็กๆ มอ ไหนอยู่ตรงไหนเอ่ย มอ แอ แม่ แม่ไม้เอก แม่ หยิบดินสอของตัวเอง เขียนตามรอยเส้นปะได้เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ อ่า เขียนไม่ออกนอกเส้นนะคะ แล้วเมื่อเสร็จแล้วเรามาดูสิคะ รูปด้านล่างกับตัวหนังสือเห็นไหมเอ่ย คำที่หนึ่งรูปภาพอะไรคะ แจกันนั่นเอง คำไหนที่หายไป จอแอแจ เอามาใส่ในช่องว่างได้เลยค่ะ เด็กๆเขียนคำว่า จอแอแจ ลงไปได้เลย เด็กๆเขียนที่สวยนะคะ อ่า เหมือนคุณครูเลย เรามาอ่านกัน จอแอแจ กอ อัน นอ กัน แจ กัน เก่งมากค่ะ ต่อมารูปกาแฟ เรามาดูสิคะ เราจะเขียนคำไหนเอ่ย กอ อากา คำไหนหายคะ ฟอ แอ แฟ เอามาเติมในช่องว่างได้เลย อ่า เติมลงไปเลยค่ะ เติมคำว่าแฟ
เขียน
ตามคุณครูเลยเก่งมากค่ะ
เขียน
เรามาอ่านกันค่ะ
ไปเขียนใส่ในนั้นแหละ
กอ อากา ฟอ แอ แฟ
เขียน
กาแฟ
ไปเขียนปอนเขียนใบเสร็จไว้อยู่
รูปต่อมาค่ะ รูปตุ๊กแกนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูสิคะ
ใช่
ต่ออ่ะ เรามาเติมคำว่ากอแอแกลงไป ช่องว่างนะคะ อ่ะเด็กๆเติมกอแอแกลงไปก่อน เขียนสวยๆเลย เมื่อเสร็จแล้วมาหัดอ่านกันค่ะ ตออุตุ ตุกอตุก ตุกไม้ตีตุก กอแอแก ตุกแก เก่งมากค่ะ รูปต่อมารูปเรือนแพ เรามาดูสิคะ รอ เอือ เรือ เรือนอเรือน พอ แอ แพ เอาคำว่าแพมาเติมใส่ในช่องว่างค่ะเด็กๆ เขียนลงไปเลยสระแอ อ่า เติมสระแอลงไป แล้วก็เติมพอพานลงไปค่ะ เรามาอ่านคำนะคะ รอ เอือ เรือ เรือนอ เรือน พอ แอ แพ เรือนแพ รูปต่อมารูปอะไรคะ แม่น้ำ เอาคำว่าแม่ มอแอแม่ แม่ไม่เอกแม่ เติมลงในช่องว่างค่ะ เด็กๆเติมสระแอลงไปก่อนเลย เขียนสวยๆนะคะ แล้วก็ใส่มอม้า แล้วก็เติมแม่เอกลงไป มอแอแม่ แม่ไม่เอกแม่ นออำนำ นำไม่โทน้ำ แม่น้ำ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะทำได้ไหมเอ่ยทำได้ใช่ไหมคะเก่งมากๆเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูปอนก็มีแบบฝึกหัดพัฒนาภาษาไทยมาฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้อยู่ที่บ้านอย่าลืมทำแบบฝึกหัดตามคุณครูด้วยนะคะวันนี้ครูปอนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย